ฮะ อะไรนะ ERW ต้นทุนลดลง หนุนโต
รับต่ออายุค่าฟรีโรงแรม กลุ่มโรงแรมรับอานิสงส์ครม.ไฟเขียวต่ออายุ เว้นค่าธรรมเนียมผู้ประกอบการโรงแรมต่อไปอีก 2 ปี ด้าน ERW เผยช่วยลดต้นทุนการดำเนินการ มั่นใจอัตราเข้าพักเฉลี่ย 80-82% ย้ำเป้ารายได้ปีนี้โต 15% ด้านโบรกชี้กระตุ้นจิตวิทยาการลงทุน พร้อมแนะนำลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะ ชู ERW ซื้อเก็งกำไรจากอานิสงส์มาตรการภาครัฐเป้า 6.6 บาท
ซึ่งโดยตัวราคาล่าสุดของ ERW กำลังปรับฐานในแนวโน้มขึ้นอยู่โดยมีฐานสำคัญอยู่ที่ 4 บาท 10 เพราะฉะนั้นถ้าราคาลงมาแล้วถ้าไม่หลุด 4 บาท 10 มองว่าราคาจะ swing trade หรือเก็บหุ้นคืนในกรอบ 4 บาท 10 กับ 4 บาท 60 ต่อไป และถ้าเก็บหุ้นคืนได้ปรับฐานจนเสร็จโดยที่ไม่หลุด 4 บาท 10 อนาคตโอกาสที่จะรู้ 4 บาท 80 ไป 5 บาท และกลายเป็นแนวโน้มขึ้นต่อไปได้ในอนาคตจะมี แต่ถ้าราคาปรับฐานแล้วหลุด 4 บาท 10 ลงมา จะกลายเป็นแนวโน้มลงอาจจะหลีกเลี่ยงหุ้นตัวนี้ไปก่อน ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันหลุด 4 บาท 10 อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ